ยำตะไคร้กุ้งสดเมนูกับข้าวของเมียกับแกล้มของเราทำกินเองได้ง่ายๆไม่ต้องไปร้านอาหารใส่กุ้งจุกๆน้ำยำแซ่บจี๊ดจ๊าดรสชาติตามที่เราชอบแจกสูตรน้ำยำพร้อมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆทำยังไงให้ถูกใจเมียถูกใจเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของยำตะไคร้กุ้งสด ก็มีกุ้งครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นกุ้งขาวครับจะใช้เป็นกุ้งก้ามกรามก็ได้นะครับ ตัดหัวออกแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วก็ล้างให้สะอาดครับ ตะไคร้ซอยให้เราเลือกตะไคร้ที่อ่อนๆนะครับ หอมแดงซอยใบสะระแหน่ผักชีซอยพริกสดซอยผมใช้ทั้งพริกชี้ฟ้าเม็ดเล็กแล้วก็พริกขี้หนูครับอันนี้ซอยแช่ในน้ำมะนาวไว้นะครับพริกขี้หนูจะได้ไม่ดำครับ น้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวถั่วลิสงคั่วแล้วก็เม็ดมะม่วงครับอันนี้ใครไม่มีก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่เคี่ยวน้ำตาลทำน้ำยำก่อนนะครับใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปสักสองช้อนครับ ก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย ไม่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ครับ แต่ว่าลดปริมาณลงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำตาลทรายมันจะหวานเข้มกว่า เราเคี่ยวมาพอน้ำตาลละลายแป๊บเดียวครับใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ วิธีนี้นี่จะทำให้น้ำยำเรามีความหอมนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วเราก็เคี่ยวต่อให้เดือดขึ้นมาอีกรอบก็ใช้ได้เลยครับ พอเราได้กลิ่นหอมน้ำปลาแต่จมูกนะครับมันน้ำเดือดพอดี ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ก็ไปพักรอเตรียมทำน้ำยำครับ เคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วมาลวกกุ้งกันต่อเลยครับตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ใช้ไฟแรงสุดเลยนะครับ ให้น้ำเดือดจัดๆเลย พอน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่กุ้งครับ ปล่อยแช่มันไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่งครับ ครับพอเริ่มเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยเราก็คนหน่อยครับ ความสุกก็ตามชอบนะครับแต่แนะนำว่าอย่านานมากครับมันจะแข็งมันจะกระด้างนะครับ มันจะไม่อร่อยครับ ยำกุ้งสดนี่ต้องพอเด้งๆครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ ลวกกุ้งเสร็จแล้วก็มาทำน้ำยำกันต่อเลยครับน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะครับกับน้ำปลา น้ำมะนาวกับพริก เสร็จแล้วก็ชิมรสครับ ได้ตามที่เราชอบเลย แซ่บมาก ใส่กุ้งได้เลยครับ ตะไคร้ หอมแดง คลุกเคล้ากับน้ำยำครับ ใครชอบเป็นน้ำพริกเผานี่ใส่ลงไปได้นะครับแต่ผมไม่ชอบครับเพราะว่ามัน ใส่แล้วมันออกรสหวานนะครับ ยำกุ้งสดนี่ยำตะไคร้กุ้งสดนี่ต้องแบบแซ่บจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ นี่ครับ คลุกเคล้าไม่ต้องนานมากครับ ถั่วลิสงคั่วกับเม็ดมะม่วงครับ สะระแหน่กับผักชีซอย ครับใส่สะระแหน่ลงไปแล้วนี่เราไม่ต้องคนมากครับแค่นี้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ น่ากินมากเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ยำตะไคร้กุ้งสดของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ สีสันน่าทานมากครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ กุ้งเด้งๆเลยครับ แซ่บจี๊ดจ๊าดไม่ต้องบรรยายเลยครับ กุ้งหวานๆน้ำยำแซ่บจี๊ดครับกินติดพริกขี้หนู หอมใบสะระแหน่ เม็ดมะม่วงมันๆ เข้ากันมากครับ สูตรนี้ได้ทั้งกับข้าวกับแกล้มเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ เมนูง่ายๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ